สวัสดีค่ะ มะนาวกูไม่รูค่ะ สำหรับเกมค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมแดงเดือดค่ะ ที่จะเล่นในแอนฟิลด์นะคะ ในบ้านของลิเวอร์พูลซึ่งต้องบอกว่าที่แอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในลีกมาแล้วถึง หกสิบเจ็ด นัดนะคะ นั่นก็เป็นสถิติในบ้านของลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ คืนนี้เจอกัน ห้าทุ่มครึ่งนะคะ อ้อเดี๋ยวท้ายคลิปนาวมีแจกของรางวัลด้วยนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าแดงเดือดปีนี้มันไม่ใช่แดงเดือดอย่างปี สอง ปีที่ผ่านมานะคะทุกคนตั้งแต่คนนี้เข้ามา เรารู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้เขาขาขึ้นมากๆ แล้วก็ฟอร์มดีมากๆเลยนะคะ ใน สิบเอ็ด นัดหลังสุดเนี่ยเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะคะ และแบ่งเป็นชนะ เก้า เสมอไปเพียง สอง เท่านั้นค่ะ top form มากๆเลยค่ะ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเรานะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะ สาม นัดหลังสุดเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยแถมยังเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะคะ สาม นัดหลังเนี่ย เก็บได้เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นค่ะ นั่นมันอาจจะเป็นเกมจิตวิทยาก็ได้นะคะ เพราะว่าทำให้แมนยูตายใจ <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้ยมาค่ะลิเวอร์พูลเรานะคะ ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเลยนะคะ ในลีกเนี่ยก็เก็บได้เพียง สอง แต้มจาก สาม นัด มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้ ประสาทแดกอะค่ะอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับเกมรุกด้วย ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเกมรับนะคะ เพราะว่านักเตะเราเนี่ยเจ็บใช่ไหมคะ ในตำแหน่งเซนเตอร์ แต่พอมาดูๆแล้วนะคะว่า เฮ้ย หลังเราก็ไม่ได้แบบว่าแย่ขนาดนั้นในการเสียประตูพักหลังๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียอะไรมากมาย แต่มันเกี่ยวข้องกับการทำประตูไม่ได้ของเรามากกว่า กองหน้าเราเนี่ยฟอร์ม drop ไปเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งสามประสานของเราเลยค่ะ เกมนี้ก็คงจะต้องวัดที่ความเฉียบคมของกองหน้าในแต่ละทีมแล้วค่ะ รวมไปถึงแท็กติกของผู้จัดการทีมด้วย ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็มั่นใจในฟอร์มของการคุมทีมของโซชานะคะ ทางฝั่งของเจอร์เกนคล็อปก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ normal one <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะ ใช่ไหมคะ แดงเดือดในวันนี้นะคะ มันจะต้องเมามันแล้วก็ดุเดือดที่สุดแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นจ่าฝูงและรองจ่าฝูงมานานมากแล้วนะคะ การแข่งขันขับเคี่ยวกันอ่ะ มันส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ในปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเกมเกมนี้ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดน้อยที่สุด ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดมาเยอะมาก แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ แมตช์นี้ยังไงเราก็ต้องการเพียง สาม แต้ม สาม แต้มเท่านั้นค่ะวันนี้ ถ้าเราพลาด สาม แต้มในวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดำรงเป็นจ่าฝูง ซึ่งมีคะแนนนำห่างเราถึง หก แต้ม รวมไปถึงทีมต่างๆ ที่จะขึ้นมาแทนที่ในอันดับ สอง และจะตกลงไปในอันดับ สาม สี่ ก็เป็นได้ แต่ฟุตบอลลูกกลมๆค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่วันนี้นาวคิดว่าผลออกเสมออะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะ คือไม่อยากให้เสมออะค่ะ วันนี้มะนาวกูไม่รู้จะไม่ทายสกอร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นเคล็ด <laughs> เดี๋ยวเราก็มารอรุ้นกันดีกว่านะคะว่าทีมที่เล่นในบ้านดีที่สุดอย่างลิเวอร์พูลกับทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีที่สุดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมไหนจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในค่ำคืนนี้ วันนี้นาวไม่ขอทายสกอร์นะคะ แต่จะให้ทุกคนพิมพ์สกอร์เข้ามานะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็จะแจกเป็นของรางวัล สาม รางวัลด้วยกันนะคะ เริ่มต้นด้วย เสื้อแชมป์ปีที่แล้วค่ะ <laughs> ก็อาจจะเป็นแชมป์ปีนี้ด้วยก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ นี่นะคะ เป็นเสื้อแชมป์นะคะ อีก สองรางวัลก็จะเป็นปฏิทินลิเวอร์พูล โอ้ย นี่นะคะ ปฏิทินลิเวอร์พูลนะคะ เอาไปติดฝาบ้านกันได้เลยอะค่ะ แจกสองรางวัลรวมเป็นสามรางวัลนะคะ ก็ให้ทายผลสกอร์คู่นี้เข้ามานะคะลิเวอร์พูลกับแมนยูจะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะคะ ใครทายถูก เดี๋ยวจะมา ถ้าถูกหลายคนนะคะ ก็จะมาจับรางวัลกันอีกทีหนึ่ง สามรางวัลนะคะ พิมพ์กันเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดแชร์ให้นาวเป็นสาธารณะด้วยนะคะ คลิปนี้นะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทายว่าลิเวอร์พูลชนะแล้วได้ของรางวัลนะคะ ไปค่ะ สู้สุดหัวใจ เด็กหงส์ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วค่ะ ต้องชนะเท่านั้น สามแต้มเท่านั้น ลุย!